สวัสดีค่ะดิฉันขอมาสมัครงานได้ไหมคะคุณทีค่ะ
อยากทำหน้าที่อะไร
อ๋อ เป็นแบบผู้ช่วยส่วนตัวเลขาทางคุณทีแบบรับสมัครไหมคะ
ถ้างั้นก็คงต้องไปสัมภาษณ์โมกก่อนนะฮะ อย่าลืมแล้วกันถ้าเกิดอยากจะมาสมัครงานที่นี่ก็ไปปรึกษาโมกเอา
เออหรือเป็นแบบผู้ช่วยแบบดูแลเรื่องการแต่งกายของคุณทีได้ไหมคะเพราะว่าแบบคุณทีน่าจะแบบชุดเยอะเหลือเกินตอนนี้
อืม น่าสนใจ
ได้ไหมคะพอมีตำแหน่งว่างไหมคะคุณทีค่ะ
แต่เธอจะไหวใช่ไหม เพราะชุดของฉัน แต่ละวันไม่เหมือนกันเลยนะ
<laughs> สวัสดีค่ะ GMMTV Live House ค่ะน้องปอน
สวัสดีครับสวัสดีครับโทษทีโทษทีอินไปหน่อยอินไปหน่อย
วันนี้ คิวแรกก็ต้องมาหาเลยเพราะว่า
ใช่คิวแรกมาเลย
ใกล้ออฟฟิศ
ไปออฟฟิศ
<laughs> ไม่เพราะว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยวันนี้นะ
โอ้โห
อ๋อเหรอขึ้นอันดับหนึ่งเหรอ
คะ
เครื่องอันดับหนึ่งเลยใช่
ใช่ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่
มีสติหน่อยคุณที
ครับผมก็
สาววายหมดสติแล้ว
หมดสาววายหมดสติหรือยังครับ
ขึ้นเทรนอันดับหนึ่งแล้ว
หมดสติกันหรือยังจ๊ะนี่
เป็นยังไงคะวันนี้วันแรกเลยค่ะสำหรับว่ากองถ่ายมีสติหน่อยคุณที
เบรกเลท2
ก็
ชั่วโมงครึ่
ตอนนี้เบรก late อยู่ครับผมแต่ว่าก็ตื่นเต้นมากๆใช่ก็เป็นซีรีส์ที่เห็นทุกคนรอคอยแล้ววัน
ง
อืม
นี้เราก็ได้เปิดกล้องสักทีนะครับผมก็ถ่ายไปได้ประมาณ2ซีนของผมแต่ภูวินเพิ่งถ่ายไปซีนหนึ่ง
เออ เออเมื่อเช้าฝนตกด้วยไงอืม
ใช่ก็ เมื่อเช้าฝนตกหนักมากใช่ก็วันนี้ก็ยาวๆจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ
ใช่ โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้จะขออนุญาตติดตามกองตลอดทั้งวันนะคะวันนี้เริ่มประเดิมด้วย3ท่านแรกก็คือน้อง
สามท่านแรก
ปอนภูวินแล้วก็น้องเอสอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับผมวันนี้เราอยู่ด้วยกันยาวๆแค่3คน
สามคนไม่พอครับสาม location ด้วย
3 location นะนี่
มีหลังสวนบรรทัดทองแล้วก็ราชเทวีครับผม
ราชเทวีคือแบบว่า
ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะไปยังไงไม่ใช่ไกลนะรถติด
รถติดใช่
เป็นยังไงคะวันนี้บรรยากาศทำงานเริ่มแบบเข้ากับ character คุณทีหรือยังคะน้องปอน
ผมเข้าตั้งแต่ก่อนที่จะถ่ายแล้วครับนี่ยังไงล่ะ
อ่าฮะ character เขายังไงคะเป็นเขาเป็นหนุ่มยังไงคะ
เป็นคนบ้านรวยที่คิดว่าตัวเองเป็นคู่ถูกต้องอะครับ
อ๋อ
แต่ว่าคือการที่เขาจะพูดจาละครหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นความมั่นใจจริงๆมันอยู่ในสายเลือดของคุณทีอยู่แล้ว
อ่า โอเคแล้ววันนี้เสื้อผ้าเสื้อแสงของคุณทีก็ไม่ใช่ว่าจะเบาเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ แค่
ได้นะแต่ว่าถามมาโอเคไหมก็โอ
แค่
10%
เค
เดี๋ยวเรารอดูเลยว่า ครบร้อยแล้วองค์ลงจะเป็นยังไง
โอ้โหโอเคค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวตัดปุ๊บปุ๊บ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแบบมาเลย
ไปดูเต็มเต็มค่ะโอเค
เต็มเต็มเลยใช่
อ่ะเดี๋ยวน้องปอนแต่งตัวก่อน
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ อันนี้อัปเกรดขึ้นมานิดนึง มีเข็มขัด
โอเคเข็มขัดแล้วนะ
แล้วมีแหวนลงเข้ากางเกงแล้ว
โอ้ไหนดูแบบหน่อยสิคะโอ้โหโอเคร่ำรวยร่ำรวย
นี่ครับ รวยมาก
เดี๋ยวรองเท้าอีกสูทอีก
โหลดอีกถุงมืออีก
<laughs> จริงเหรอจริงเหรอมีถุงมือด้วยเหรอ
แว่นตาด้วย เดี๋ยวรอดู
เมืองไทยมันเมืองร้อนนะคุณทีรู้ไหมคะ
ไม่มีอะไรร้อนไปสำหรับฉัน
โอเคค่ะ
นี่คนที่ก็จะพูดอย่างนี้
ได้ค่ะเสร็จยังคะ
ยังไม่เสร็จครับ
ขาดอะไรคะ
แต่ถุงมือกับแว่นตา
โอเค
แต่ว่าผมขออนุญาตเดินไปนี่ก่อนอ่าน
โอเคค่ะ คือจะมากินข้าวทีต้องมีการ์ดมาเลยเหรอคะหรือยังไงคะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่คุณทีอันนี้ปอน
เอาเหรอ
กินข้าวแล้วโอกาสมาเนี่ยปอนนาราบิน
อ๋อปกติปอนภูวินก็ต้องมีการ์ดคุมภูวินเหรอคะ
มันแน่นอนแล้วเรา
ปอนอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ผมขอ ใช้ชีวิตปกติ
โอเคโอ้โห
ให้ฉันได้เป็นคนรวยบ้างเถอะ เธอรู้ไหมว่าที่ผ่านมา ฉันรับบทเป็นแต่คนจน
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ไม่ใช่รูปแล้วอันนี้ เริ่มมีการ plan
<laughs> สวัสดีค่ะคุณโมกต้องเรียกคุณโมกไหมคะ
สวัสดีครับผม เรียกคุณก็ได้ครับ
อ๋อเพราะที่รักมีคนเรียกแล้วเหรอ
เปล่าก็เรียกได้อยากเรียกหรือเปล่าล่ะ
อ๋อไม่อยากไม่อยากก็ต้องเรียกคุณโมกก็ถูกแล้ววันนี้มากองมีสติหน่อยคุณทีแล้วคุณโมกอะคะเป็นไงคะ
ใช่ คิวแรก คุณโมกง่วงครับ
ง่วงจริงเหรอ
ใช่คุณโมกเพิ่ง
เพิ่ง
บินบินมาใช
แลนมาใช่
่
ไปเกาหลี
โดนเรียกตัวไปบิน
แล้วเป็นไงวันนี้ถ่ายไปแล้วเป็นไงคะคุณโมกคะเป็นได้ข่าวเป็นเลขาของคุณทีเหรอคะหรือยังไงคะ
ใช่ เป็นทุกอย่าง
ให้คุณทีแล้ว
ให้คุณทีแล้ว
อ๋อเป็นยังไงบ้างเป็นทุกอย่างนี้คือเป็นด้านไหนบ้างคะเมื่อเช้า
ก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งมือขวาใช่ไหมแล้วก็เป็นเลขาเป็นคนจัดการอะไรให้ทุกอย่างเลย
อืม อืม อ่าเพราะเขาค่อนข้างที่จะแบบ
ใช่
detail เยอะใช่ไหมคะคุณทีเนี่ยอืม
ถูกครับชีวิตเขาแบบมีภาระในการแบบมีหน้าที่
อ่า
ที่ต้องทำอะไรอย่างนี้บวกกับมีความรักด้วย
โอเค เออเหรอเอ้ยแล้วเป็นไงน้องดีใจไหมที่ได้มาเล่นแบบซีรีส์เรื่องนี้น้อง
อื ม ดีใจครับผมเพราะว่าก็เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นกับปอนด์ภูวินด้วยแล้วก็คิดถึง
อืม
feel การออกกอง
อืม
ตั้งแต่เทมโปก็หายไปนานอยู่อะประมาณ ครึ่งปีได้
อ่า
ลืมไปแล้วว่า feeling มันเป็นยังไง
เออเดี๋ยวก็กลับมาออกกองอีกก็ happy ไงกับ character นี้เป็นแบบมีความแบบคล้ายตัวเอง
จริงๆผมก็มีความเป็นผู้ใหญ่ <laughs> เอาขำทำไมอ่ะก็มีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควร
อ่าค่ะ
แล้วก็มีความนิ่ง
อ่า
มีความสุขุม
อ่าโอเค
นุ่มลึก
แต่เรื่องนี้ไม่มีความแบบสนุกนี่ comedy นิดหน่อยปะ
ใช่มีความ comedy คือคุณทีเขา
ติดตลกเหรอ
ติดละคร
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 <laughs> เขาโตมากับละครเหรอคะ
ตอนมาละครแม่เป็นนางเอกละครครับใช่
เออ ก็จะมีความเล่นใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมคะโอเค
ถูก แต่ก็มีความ comedy แต่ว่าก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็ comedy แล้วแต่ดราม่าก็เข้มข้นมากเหมือนกัน
อ่าโอเคได้เดี๋ยววันนี้ขอแบบตามน้องสามคนเลย
วันนี้เราออกสามโลเลยครับผมหวังว่าจะเจอพี่เอฟทั้งสาม location
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะได้ยินดี
bye bye ครับ
<laughs> ไม่ยังไม่ bye bye ค่ะว่ายังอยู่ค่ะ
ก็ bye bye เดี๋ยวผมงีบแบบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันจะมาเจอกัน
อ๋อได้ค่ะอันนี้คุณใจ
<laughs> bye bye
สวัสดีค่ะน้องพีทค่ะ
ครับผม ครับ
คิวที่หนึ่งแล้ว character เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
คิวที่หนึ่ง character ก็ยากอยู่เหมือนกัน
จริงเหรอคะไม่แบบ
ใช่
character แบบนี้น้องภูวินเคยแบบเล่นมาก่อนไหม
คือจะมีคล้ายๆแต่ว่ารู้สึกว่าพีชจะมีหลาย
อืม
layer ของมันอยู่ใช่ใช่ก็ยากอยู่หาตรงกลางยากอยู่แต่ก็ผมว่าของคุณทีมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องหาสเปกตรัมให้เจอ
อ๋อคะ
ว่าอยู่ประมาณไหน
อืม อืม
แล้วก็ ทำความคุ้นชินของพีชก็จะยากอีกแบบก็คือว่า
อ่า
จะต้องหาให้เจอว่าไม่กระโชกโฮกฮากเกินไปแล้วก็ไม่ละมุนเกินไป
อืม อืมเป็นยังไงคะวันนี้ราบรื่นไหมครับทั้งคุณทีและคุณพีชค่ะ
ลื่นลื่นครับแต่ว่า late break 4 ชั่วโมงครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยวันนี้ฝนตกด้วยกระท้อยกระแทกนิดนึง
ก็ลื่นแบบลื่นเลย
ตอนนี้มาถึง location 2แล้ว
ใช่แล้วร่วมกับปั้นโปรดักชันนะเราสองคนก็เลยมาร้านโจ๊ก
ใช่ครับ
โอ้คุณทีแบบสายเปย์จริงๆเลย
ครับผมก็ อยู่ กลางบรรทัดทองครับผมเดี๋ยวถ่ายนี้เสร็จก็กินข้าวตรงข้ามเลย
โอเคแล้วก็ไปต่อโล3
ใช่เลยโลสาม
แต่ก่อนจะไปโล 3เอาโลนี้ให้มันจบก่อนเนาะ
ใช่เลย
แล้วรู้สึกยังไงคะที่วันนี้แฟนๆเนี่ยแบบตื่นเต้นกับ Q1 จนขึ้นเทรนด์ X อันดับ1เลยค่ะน้องปอนภูวิน
ขึ้นเทรนด์ X อันดับหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับแฟนๆทุกคนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันใช่
อืม
ใช่ผมรู้ว่าคนคงอัดอั้นนะครับผมยินดี
ไหม
รอคอยไงตั้งแต่งานแถลงข่าวปีที่แล้วนะคะ
ด้วยนะฮะ ครับผม
จนได้ถ่ายสักที
ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยได้ดูกันภายในปีนี้แน่นอน
โอเค อ่ะไปกันต่อ
ไปกันต่อครับยาวๆวันนี้ยาว
เปลี่ยนอีกลุคก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะหล่อกว่าเดิมเนี่ย
ๆครับผม ขอบคุณครับ
สิริแล้วแบบคิดว่าจบเรื่องนี้คุณทีจะมีสูตรกี่ตัวคะ
น่าจะนับไม่ถ้วนเลยนะ
วันเนี้ย5แล้วนะ
ก็น่าจะนับไม่ถ้วนนะครับเพราะตอน fitting เราก็ใช้เวลานานที่สุด
<laughs> จริงเหรอเดี๋ยวเล่าตอน fitting ให้ฟังหน่อยค่ะน้องปอนเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ตอน fitting ก็คือทุกคนเสร็จเที่ยง
อ่าฮะ
ผมเสร็จ4 โมงคนเดียวเลย
4 โมงเย็นเลยเหรอเพราะว่าลุคเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ลุกเยอะมากไหนจะรอยสัก
อืม
อะไรหลายๆอย่าง
ใช่เพราะว่าใน trailer ตัวอย่างอะค่ะไม่มีต้องมีรอยสักที่หน้าอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ่าแต่
บอกเลยว่ารอยสักเราดุดันขึ้น
เออ มันถึงกับเวอร์ซาเช่เลยนะคะเนี่ยคุณทีคะมันไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยแล้วดึกป่านนี้ยังใส่แว่นอยู่อีกเหรอ
วิธีการให้ทางพวกเธอห่วยมากเลยนะ
ค่ะคุณ ค่ะคุณท่าน
ใครสอนพวกเธอให้ถือกล้องแบบนี้
<laughs> ยังไงคะท่าน
ไปฝึกมาใหม่
โอเคค่ะ ขอดิฉันขอไล่ออกตัวเองค่ะไล่ตัวเองออก
ครับผมอ่ะไปเป็นตัวเองอ่ะเป็นปอนใช่ไหม
โอ้โหนี่ดึกป่านนี้แล้วยังใส่แว่นอยู่อีกเหรอคะคุณที
สไตล์ ว่าช่วงนี้ผมคุณทีแบบกลืนอ่ะตอนการบ้านมาเยอะอ่ะมันเปิดกล้องไงผมก็
เออ
ชีวิตจริงก็จะเป็นคุณทีแล้วกลมกลืนไปแล้วนะ
โอเคค่ะ อย่ายิ้มสิอย่ายิ้มคุณที ถ้าแว่นจิ้มตาจะตลกเลยนะเห็นนะเฮ้ย บอดี้การ์ดคนนี้แบบดูแลด้านไหนเป็นพิเศษคะ
ดูแลทุกด้านครับ
อ๋อและมีใคร
เพราะว่าครบ
ให้ดูแลหรือยัง
มีใครให้ดูแลมีคนให้ดูแลครับ
โอ้จริงเหรอคะคน
ใช่แต่ว่าไม่มีใครมาดูแลนะ
แล้วคนคนนั้นเป็นใครคะลักษณะคนคนนั้นเป็นใครคะคนที่ต้องดูแลเนี่ย
อ๋อ ก็เออผมยาวๆครับอายุประมาณ50กว่าแล้ว
เอาเหรอ เอาไม่ใช่คนที่เต้นเก่งๆเหรอใช่คนนั้นปะ
คนนั้นน่าจะเป็นคนที่ให้ดูแลมากกว่า
อ๋อเหรอทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ใช่อ๋อเพราะว่าเขายังเด็ก
ยังเด็กเหรอ
อืมกำลังแบบหัดเดินอยู่
น่ารักเลยแบบเด็กนะ <laughs> ก็เลยน่ารักเลยปะ
ก็คิ้ว
คิ้วคิ้วหรอแบบหนอแล้วมันคิ้วคิ้วแล้วคิดถึงปะ
ๆคำมันคล้ายกันอะเนาะ
ไหนดูแบบเราธรรมะทแมงขนาดไหนคะแบบโอ้โหบอดี้การ์ดคนนี้ โอ้โห โอ้โห ดูแลคุณทีอย่างดีเลย
คุณทีเบียวมาก
คุณทีเบียวมากเป็นไงเมื่อกี้เข้าซีนคุณเขารวยขนาดไหนคุณที
ก็พี่ก็แพนไปรอบๆเลยตอนนี้คือสถานที่ที่แบบนี้คือผมไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าคุณทีพามาได้ยังไงครับผมก็วันนี้คิวหนึ่งของมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมสนุกแล้วก็ตลกมากอยากให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับผมก็อีกไม่นานเกินรอแน่นอนฝากอีกหลายๆคิวเลยเพราะเราออกกองอีก10คิวเลยครับผมก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อัปเดตให้ได้ติดตามกันแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากคุณทีคุณพีทกับโมกด้วยนะครับ
เออ โอเค โอเค แล้วคิดถึงวิลเลียมปะ
ฮะ <laughs>
คุณวินคะเป็นไงคะวันนี้คุณทีเขามีบอดี้การ์ดมาดูแลเรา
เหนื่อย
เป็นไงเขามีแบบบอดี้การ์ดมาดูแลเราเนี่ยเขาแบบดูแลดีเลยนะ
เหรอดูแลดีเลยเหรอ
ดีไหมเอสดี
ดูแลคุณทีอะดีไม่ได้ดูแลกู
เป็นไงเป็นแรก
อยาก สำหรับผม เรียกว่ามันเป็นคิวแรกแล้วกันก็ มันก็เลยยังหาจุดตรงกลางของ character ไม่ได้
อ่าใช่
ก็ยากอยู่ที่จะหาจุดที่มันค่อนข้างลงตัวครับผม
เออโอเคแล้วก็
แล้วก็คุณโม่งนี่เป็นไงบ้าง
ก็ ยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ชินกับ จักรวาล
สักวันคุณทีเหรอโอเค
มีสติหน่อยคนที
และการเป็นบริการเนาะ
ใช่แล้วก็เป็นบริการ
ได
ห่างหายมานานใช่
้ ได้เดี๋ยวติดตามน้องปอนและภูวินไปเรื่อยๆนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับผมฝากด้วยนะครับผม
ก็ยาวๆเลยนะหลายๆเดือนเลยได้ข่าว
ก็ไม่ใช่แค่ผมด้วยครับมี S ด้วยมีเพอร์เซนต้าด้วยแล้วก็มีบอนนี่ด้วยนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ
อ่า โอเคสู้ๆนะคะวันแรก
ครับผม
ให้กำลังใจ
เฮ้อ